วัสดีค่ะด้วยเรื่องน้ำใบนะคะ อุปสรรคปัญหาเหรอคะ สิ่งที่คุณคิดทำอยู่เหรอคะ คุณสู้ค่ะ เนี่ยค่ะ สู้ยิบตาค่ะ ฉันไม่ยอมแพ้หรอกโชคชะตา โอ้ย จะสู้ไหว เนี่ยเริ่มมองแล้ว มอง อาจจะ ต้องการจะทำสิ่งใหม่ เพราะว่าคนคบคนคุยใช่ไหม โดนแทงข้างหลังยับไปแล้ว คุณก็เลยมองหาสิ่งใหม่ สิ่งที่มั่นคงใช่ไหม เนี่ยเริ่มแล้ว เริ่มแบบแสดงความจริงใจความเป็นตัวตนเองออกมาให้ผู้อื่นดูว่า ฉันเปลี่ยนแปลงนะ ฉันเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็เนี่ยช่วยเหลือทำบุญทำทานอะไรของคุณก็ว่าไป คุณเป็นคนที่รอบคอบเรื่องการเงินด้วยนะเนี่ย แต่ก็ความช่วยเหลือน่ะเนาะเท่ากัน คุณเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะเป็นคือ ถ้ามีเพื่อนสองคนมายืมเงินใช่ไหม คนหนึ่งคุณก็ช่วยทั้งสองคนนั่นแหละแต่ว่า คุณจะดูว่าคนไหน ให้คืน ตรงตามเวลาหรือบุคคลไหน คืออีกคนหนึ่งคือมาดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยคุณจะ คือต้องเดียวอ่ะเดียวกับเขาก่อนอะไรเงี้ยคุณเป็นคนรอบคอบ แต่เพื่อนก็ดีนะเพื่อนคุณไม่เยอะหรอกก็แค่สองคนแต่ถามว่าสิ่งที่คุณลงมือทำอยู่ณขนาดนี้เหรอสิ่งที่คุณมองอยู่นะ อุปสรรคคุณคิดว่าเป็นอุปสรรคของโชคชะตาใช่ปะแต่คุณสู้ไง แต่ถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จนะเกิดผลด้วยระยะยาวนะมั่นคงนะเห็นไหมเนี่ยดิน1 2 3 4 5เห็นไหมดินขึ้นมาตั้ง5อัน5ใบแล้วเนี่ยโชคชะตาทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ตัวเราแหละ ทำดีได้ดีก็ยังว่านะ นี่ไงแต่คุณก็ แต่ก่อนคุณก็เป็นเด็กดื้อด้วยเป็นเด็กดื้อไม่เชื่อฟังอะไรใครง่ายๆแต่ตอนนี้คุณก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหม สำเร็จไหมสำเร็จนะ แล้วก็เนื้อคู่ของคุณก็เป็นคนที่แบบ รักใครรักจริงหนักแน่นมั่นคง คือมีคุณแค่คนเดียวอะเป็นคือผู้หญิงคนนี้เขาเป็นม่ายนะ แต่เขารักใครรักจริง ไม่ได้มีทีเดียวสองสามคนคือทีละคนคบทีละคน แต่ถามว่าคบใครไหมไม่นะเป็นคนที่แบบชอบอยู่คนเดียว เป็นอะไรนะเขาเรียกว่า โลกส่วนตัวสูงอะไรพวกเนี้ยแต่เป็นคนแบบจิตใจดีอบอ้อมอารีมีเมตตาชอบเด็กชอบทำบุญทำทานอะไรเงี้ยคุณก็รู้คุณก็อาจจะรู้ว่าเขาเป็นคน แนวนี้ไงคุณก็เลยเนี่ย ชอบแบบไม่รู้นะหรือว่าคุณเป็นคนชอบทำบุญทำทานอยู่แล้วนะก็ไม่รู้นะ นะก็ไม่รู้นะหรือว่าคุณแสดงหรือว่าคุณอยากจะโชว์ แต่ตรงนี้ก็คือเป็นการแสดงศักยภาพใช่ปะ ให้เห็นว่าถึงความจริงใจที่คุณมีอะไรเงี้ย ช่วยเหลือการช่วยเหลือแบ่งปันทำบุญทำทาน อะไรเงี้ย นั่นแหละ เนี่ยมองกันไกล เก็บเงินเก่งด้วยนะเราเนี่ย คนนี้กับคนนี้เหรอ แต่ดูไปแล้วนะ คนเดียวกันมากกว่า ไม่น่าจะเป็นคนละคน เอ้ยสองคน เอ้ย คนน่าจะคิดว่านะ คนเดียวกันมากกว่า เป็นคนเก็บเงินเก่ง รักเดียวใจเดียว เป็นคนจิตใจอบอ้อมอารี หรืออีกอย่างหนึ่งนะ ที่เป็นไปได้นะ คือคุณคงจะอธิษฐานหรือไปวัดหรืออธิษฐาน ไปโบสถ์ไปวัดอธิษฐานสักอย่างให้ทุกอย่าง เกี่ยวกับโชคชะตาของคุณคือให้คุณได้เจอผู้หญิงที่แบบรักคุณจริง ใจดีอบอ้อมอารี หรืออาจจะเป็นนิสัยที่คล้ายๆคุณแม่หรือคุณย่าคุณยายของคุณอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ว่าไป ก็เนื้อคู่คุณอะเขารักคุณนะคะ ไม่รู้คุณรู้หรือเปล่านะ รักไม่จำเป็นต้องบอกค่ะ รักอยู่ในใจก็ได้ค่ะ นั่นแหละค่ะ แต่เขาไม่มีใครค่ะ เออ นั่นแหละไม่ใช่แต่ เขาไม่มีใครค่ะ เขาอยู่คนเดียวนะคะ นั่นแหละค่ะ จะทำอะไรก็รีบทำเด้อนี่นะแต่ถามว่าเขาจะไปไหนไหม เขาไม่ไปเขาก็อยู่อย่างเงี้ยของเขาคนเดียวเนี่ยเขาไม่มีใครหรอกนะคะไพ่เล่าเรื่องจบค่ะ